สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีชาวเพจช่องเจ๊แอมด้วยค่ะ
ข้างหลวมหมดทุกตัว
วันนี้เราก็มาดูรถนะคะ
หลวมหมดเลยนี่ก็หลวม
มาดูรถ
นี่หลวมหมด
ยังเป็นป้ายแดง เพื่อซื้อขายหรือซ่อม ป้ายแดง ไม่รู้ว่าจะจบหรือไม่จบนะคะนี่ กำลังคุยกันอยู่ เป็นสองเพลาค่ะ คน200ได้นะคะคันนี้ แคสซีโคตรใหญ่เลย ถือว่าโอเคอยู่นะคะนี่
แสดงว่าเบอร์กี้ไม่หลวม เบอร์กี้ไม่หลวม เนี่ยสลักตัวเนี้ยไม่หลวม เอาเบอร์ 10เอาไม่บิดนะครับไม่บิด น้ำอยู่บนนี้ 12ตัน
ดูแคสซีแคสซีใหญ่ค่ะ
น้ำอยู่ 2ตัน
กำลังเข้ามา เป็นแคสซี
เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องครับ
สตาร์ทบ่ติดติดเลยนี่
ฮะ
สตาร์ทบ่ติด
นี่ไง มายัง เหล็กสอดนี่เป็นเหล็กรางน้ำครับ6กระดูกกลางนี่ตรงนี้เป็นหน้า7 7หรือ8เนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะเป็นหน้า7
เล็กหนาดิ
ใช่ นะ ใหญ่ เหล็กหนา
ไม่ใช่ขนแคทได้คุณบอก
SC สวยนะครับ SC ไม่ผุเลย สวยสวย SC ไม่ผุเลย
แคทซีใหญ่กว่าคันนั้นอีก
รองแหนบก็สวย ใช่
ขนแคทได้ด้วยนี่ 320ได้
ไอ้รถเรานี่สบายเลยเนี่ย น่าจะต่อแคสซีตรงนี้มา ต่อท้ายมา
เราฟังเสียงสตาร์ทดูนะคะ แต่นี่ข้าเจ้ายึดติดเลยเนี่ยนี่
ต้องถามเรื่องทะเบียน ยึดถังเฉย ต้องถามเรื่องทะเบียน
ยึดติดกับไม้
น้องเขาว่าไงเรื่องทะเบียน น้องบอกว่า ไอ้คนที่บอกมาซื้อบอกว่าทะเบียนเนี่ย จะเอาไปขนส่งพรุ่งนี้บอกอย่างนี้นะตอนที่ผมโทรมา ออกแล้วเธอดำเลย ยังใช่ไหม อ๋อนี่ขั้วยังอยู่ตรงนี้
แต่รถก็สวยจริงอะแหละ เหล็กหนา
สารถี่มากเลยเหล็กอ่ะ เป็นเทรลเลอร์ที่อยู่มาตรฐานอยู่ นะครับ เจอกันเดี๋ยวรอฟังเสียง
นี่ค่ะแคทซี แคทซีใหญ่เลย เมื่อกี้ไม่ได้ดูเครื่องมัน เจียท็อปดูไปแล้ว นี่ค่ะภายใน
ไอ้ตัวเนี้ย <laughs> มันจะไปหมดแล้ว เหลืออยู่นิดเดียว เป็นอยู่ขั้วเดียวขั้วนี้ขั้วเดียว ถ้าเราตอกลงแน่นๆเลยก็น่าจะได้อยู่ตอกลงแบบลึกๆเลย
เสียงอะไร
เสียงลม
เงียดเงียดอยู่
มันค่อยๆหมด
เสียงรถนี่บ่
ลมมันค่อยๆหมด
อ๋อ
เพราะว่าของลมมันเป็นรั่วสักนิดนึง
นี่ ดังอยู่นี่สิ
มันเลี้ยงห่านเราไว้ที่บ้าน
เงียด อืม
ห่านแล้วห่านขี้เกียจด้วยนะเพราะถ้าห่านขยันมันต้องถี่กว่านี้
อืม
อันนี้พ่อผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ เจ้าของรถยังไม่มาใช่ไหมแกจะมาอยู่ไหมเป็นลูกชายแกบอก
ไม่ใช่ครับ
นี่ครับ ตอนนี้เราก็ เดินทางไปบ้านผู้ใหญ่ไปกินน้ำเย็น ถ้าไม่ได้ขึ้นบ้านผู้ใหญ่นี่ก็คือไม่ น่าจะไม่ได้รถอ่ะ
ผู้ใหญ่เป็นไงผู้ใหญ่จะลดไงพี่น้อง ฉีดนี่แหละ ม้วนเลย
ฉีดน้ำเนี่ย
ฉีดน้ำรถเลยเนาะ
ท่อน้ำเป็นม้วนเลย
ก็จะขูด
น้ำก็น่าจะเป็นน้ำร่องน้ำต่ำๆนี่แหละมั้งเนาะ
ก็จะขูดไม่
โอ้ยผมถามหน่อยทำไมไม่พากันขุด บ่อเก็บน้ำเนาะใช่ไหมพี่เก่ง
อ๋อมันจะเจอหินหรือเปล่า
เนี่ย ใช่
มันเขาเนี่ย
ดูแต่เป็น เขาทั้งลูกเลยคุณลองทายดูซิว่าอยู่แถวไหนอ่ะคนดูอ่ะเนี่ยเส้นเนี้ย ว่าผมอยู่ไหนตอนนี้ แต่ผมขอเดาให้ผมอยู่แถวแถว บ้านบึง <laughs> เขาก็ตอบถูกหมดเลย <laughs> เฉลิมอะไรนะเฉลิมมากบ่ เนี่ยตรงไปอยู่เนี่ยอยู่ละเวิงครับละเวิง ละเวิงหรือละเวิงละเวิง
เออ
ละเวิงครับแถวละเวิง นะครับ เป็นเท่าแก่สวนสับปะรดครับ โอ้เนี่ยมาลดน้ำอีกแล้วเนี่ยเขาไปหาน้ำมาลดเขาไปหามาเติมให้ค่านั้นมั้งเนาะ
อ่ะ
ต้องลงทุนมากนะกว่าจะได้
ยิงแบบฉีด ดับเพลิงมาเลยอะ
ใช่ต้องลงทุนมากครับเพราะว่ามันแรง ถ้าเจาะบาดาลนี้ก็น่าจะเจาะผ่านหินไปเลยมั้งเนี่ย <laughs> สังเกตว่าเราขับมาไม่เห็นสระสักลูกเนาะ
อืม
ไม่มีการขุดสระแม้แต่ลูกเดียวเลย เนี่ยขับมาต้องถือว่าไกลแล้วเนี่ยไม่เห็นเลย มีแต่เป็นเนินเป็นขึ้นลงขึ้นลงเงี้ย เดี๋ยวต้องไปกินน้ำเย็นบ้านผู้ใหญ่ครับเพราะเราซื้อรถผู้ใหญ่ เดี๋ยวไปดูกันว่าบ้านผู้ใหญ่จะหลังโตโออาแค่ไหนโอ้ดู
เดี๋ยวปลูกเขานะ
บรรยากา ศ
เขาจะปลูกเขาด้วยนะ
เข้าใส่
นี่นะ
เข้าไล่บ่
เขาเป็นเขาว่ายา
เนี่ย เป็นทั้งเนินเลยอ่ะโอ้โห ถ้าบ้านเรานะพี่รู้ไหมว่าบ้านผมจะปลูกอะไรเนี่ยถ้าเป็นเนินอย่างเงี้ย
ฮะ
พี่รู้ไหมถ้าเป็นเนินอย่างเงี้ยจะปลูกอะไร
ปลูกมัน
ปลูกมัน <laughs> มันสำปะหลัง แต่ทางนี้เป็นสับปะรดเลย ถ้าบ้านผมนี่มันครับมัน ทำหน้าให้มันมันหน่อยเด็
มันก็ตัดไก่เส้นเมื่อกี้นี่แหละ
น่ะอันนั้นน่าจะเป็นมันเนี่ย เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นมันเนี่ยดำไอ้เขียวๆเนี่ย
วาง รางน้ำ น้ำ
เพราะว่าคนทางเนี้ยถ้าเขามีเศรษฐกิจอะไรดีๆเขาจะได้ปลูกก่อนเรา
ข้างบนนี่มันไม่ใช่อ่างเก็บน้ำหรอ
ไม่น่ารู้ไม่รู้ เนี่ยมันครับมัน อ่างเก็บน้ำแล้วพี่แต่เป็นห้องหลวง
ใช่ป่ะ
ของหลวงใช่เขาปลูกต้นนี้อยู่
ไม่มี
นู่นตรงเสาไฟนู่นเห็นไหมน่ะ
เออใช่แต่ไม่มีน้ำ
เป็นอ่างเก็บไม่มีน้ำ <laughs> เล้ง
น้ำอ่าง อ๋ออ่างน้ำประปาเปล่า
นู่นเป็นเขื่อนเลยพี่เอ้ย
เออ
ตุ้มพี่เก่ง
เล็งมาเลย
โอ้ผมกลัวล้อหลุดอะไม่ใช่อะไรหรอก
นี่ลงอยู่
โอ้โหบรรยากาศถ้าเป็นหน้าฝนนี่เขียวชอุ่มนี่คือสวยนะเนี่ยบรรยากาศเนี่ย อันนี้หน้าแล้งครับหน้าแล้ง เนี่ยอีกหน่อยเนี่ยเข้าเดือนเมษานี่ ใบมงใบไม้น่าจะกรอบแห้ง
โรงงาน
โอ้ยมองมานึกว่าเขื่อน <laughs> มันโรงงานนี่หว่า
น้ำเข้า เนี่ยท่อน้ำ
ผมว่ามันไม่ใช่น้ำนะ มันน่าจะเป็น
เนี่ยท่อน้ำ
ประปา
เออก็ท่อน้ำ
เป็นงานประปา เนี่ยเป็นประปา
โรงผลิตประปา
ประปาที่เขาใช้ในโรงงานไง นี่ประปาครับประปา
ปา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 
ปั๊ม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 เนี่ยเรามานูนต้องมาแล้วจะเถียงกันเขาบอกไม่ใช่คนที่อยู่แถวนี้ <laughs> คลิปนี้ก็จะพามาดูนี่แหละ ที่เรามาซื้อรถจากคลิปที่แล้วนะ คลิปนี้ให้พามาดูว่าเราจะเดินทางไปบ้านผู้ใหญ่นะครับ เดินทางไปบ้านผู้ใหญ่ ดูบ้านเมืองเขา นี่ก็น่าจะเป็นค่าเช็คอิน น่าจะขึ้นระยองแล้วมั้งเนี่ย เป็นเราอยู่บ่อวินนะพี่ บ่อวินนะ ที่เราผ่านมา ฮะ
เขตไหนป้าย
เราผ่านมาตะกี้เนี่ย บ่อวิน
อันนี้เราก็ผ่านมา
เอาไอ้นี่ไง
รถ
ก็ออกมาตรงถนนเดิม
เออ นี่ไง นี่ไง รถคันนั้นน่ะ นี่ไง
ก็บอกว่ามันถนนมันขนานกัน
เอ้า นี่ไง รถที่เรามาดู นี่ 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 เขายังทำงานอยู่นะครับ เขานัดวันที่ 10 แต่เราต้องไปมัดจำรถก่อน นี่ นี่ครับ บิ๊กทัมครับ สวยมาก สองเพลา ผมว่าผมจะยกหัวตัวใหม่ขึ้นเลยอ่ะ เพิ่มมูลค่าให้มันหน่อย ถ้ายกหัวตัวใหม่สวยเนาะ เข้ากับกระบะเลยเนาะ
ไม่ทันได้ยก ไปเดิม
เออ บิ๊กทัมสามใบปัดมันพอดีเลยกับไอ้ที่เราจะยกใส่ใหม่อ่ะ บิ๊กทัมตัวใหม่ ไอ้นิสสันตัวใหม่ ยูดีตัวใหม่ ตามมาบ้านผู้ใหญ่ อันนี้มันเส้นถนนอะไรผมไม่รู้นะ เขาเพิ่งขยาย น่าจะไปเชื่อมกับ 331 หรือมั้งเนี่ย พนัสหรือเปล่า ใช่ไหมพี่
บ้านข้าง
หลงบ้านหลงเมืองไปหมด นี่ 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 ทีมงานพี่นัทฟาวเลอร์ระยองหรือเปล่า โกเฮง โกเฮง
สองคัน
โกเฮงทั้งสองเลย แต่งรถสวยนะทางนี้นะ หัวสีขาวกระบะสีน้ำเงิน ถ้าพังทางนี้ต้องมาทางนี้ก็ต้องเจอเฮียพจน์ใบพัด นัทฟาวเลอร์ระยอง
ผู้ใหญ่พงษ์
โอ้ ต้องเข้าไปคุยบ้านแกแล้วนี่ ผู้ใหญ่พงษ์ รถพ่วงก็ของแก เลี้ยวตรงนี้เนี่ย เขาเข้าตรงนี้
แม่นบ่ล่ะ
เข้าตรงนี้ โอ้ แกทำปลายท่อไว้ให้ลูกน้องแกหลายคันเลยอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
ใช่เหรอ
ใช่ นั่นไงรถ เนี่ย ปลายท่อรถพ่วงกี่คันเลยเนี่ย <laughs> นั่นไงแกคิดนะ ผู้ใหญ่พงษ์ โอ้ นี่ไง นี่ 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 โอ้ หน้าโหดนะพี่นะ เนี่ย เห็นไหมนะ ไอ้พวกนี้มันมา มึงถ่ายอะไรเนี่ย
ได้ยินแบบนี้ละ
เจ๊
อันนี้
ผู้ใหญ่
วันนี้นะจ๊ะ
ครับ เดี๋ยวไปคุยกับผู้ใหญ่แป๊บหนึ่งครับผม